สวัสดีครับ ผมชาญชล หนูสวัสดิ์วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน nearpod ครับ เราต้องเกริ่นกันก่อนนะครับ nearpod เป็นแอปพลิเคชันสำหรับบริหารการจัดการเรียนการสอน จากเครื่องของอาจารย์ผู้สอนแสดงไปยังอุปกรณ์ของผู้เรียน โดยจะเป็นเครื่องมือสร้างงานนำเสนอแบบ Interactive ใช้งานง่าย ซึ่งรองรับทุกแพลตฟอร์ม ทั้งแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์พกพาที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android มีฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์กับผู้สอน เช่น การส่งภาพสไลด์ วิดีโอ และเว็บเพจจากเครื่องของผู้สอนไปยังเครื่องของผู้เรียนแบบเรียลไทม์ การเช็คชื่อ การสร้างแบบสอบถาม การสร้างแบบประเมิน รวมถึงการสร้าง homework ให้ผู้เรียนสามารถนำไปศึกษาเรียนรู้นอกเวลาเรียน และทำแบบฝึกหัดท้ายบทได้ โดยระบบของ nearpod จะสร้างรายงานแจ้งผลให้ผู้สอน ทราบได้ทันทีว่ามีคนส่งงานหรือยังไม่ส่งงานบ้าง พร้อมวิเคราะห์คะแนนเป็นกราฟให้อัตโนมัติ อาจารย์ผู้สอนจะเป็นผู้สร้างสื่อการเรียนการสอนทางคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ส่วนนักศึกษารอรับรหัสจากทางอาจารย์ผู้สอนเพื่อทำการเข้าเรียน หลังจากที่เราได้รู้จักกับ nearpod แล้วนะครับว่า nearpod คืออะไร เราก็จะมาลองใช้งาน nearpod ในขั้นเบื้องต้นผ่านเว็บเบราว์เซอร์กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองใช้ nearpod ผ่านการเป็นครูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราก็ต้องล็อกอินเข้าไปเพื่อใช้งานครับผมอ่าพอเราคลิกเข้ามาที่ล็อกอินแล้วจะเห็นได้ว่าจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนะครับ ก็คือการสมัครสมาชิกกับเว็บ nearpod ซึ่งวันนี้เราจะมาลองล็อกอินผ่าน Google กันนะครับ เราก็คลิกไปที่ Google ครับ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้วก็เลือกบัญชีที่เราจะล็อกอินผ่าน nearpod ครับผม หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ หน้า User ของ Teacher เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม โดยวันนี้เราจะมาลองสร้างสไลด์แล้วก็กิจกรรมง่ายๆกันดูสักกิจกรรมครับผม โดยเราจะมาเริ่มการสร้างที่ Create Lesson หรือก็คือสร้างบทเรียนครับ หลังจากที่เราเลือก Create Lesson ออกมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับผม ซึ่งหน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับการปรับแต่งบทเรียนในบทบทนั้นครับผม เช่น การเปลี่ยนชื่อบทเรียนครับ อ่า หรือการอัปโหลดไฟล์เอกสารใบความรู้ต่างๆครับ อ่า ครับผม หลังจากที่เราเลือกอัปโหลดไฟล์ใบงานหรือใบความรู้หรือสไลด์ที่จะให้นักเรียนดูแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ เราสามารถดู preview ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมมองของนักเรียนนะครับ ต่อไปเราจะมาลองสร้าง Activity หรือว่ากิจกรรมดูนะครับ เราจะเลือกไปที่ Quiz ครับผม ซึ่งจริงๆจะมีหลายรูปแบบเลยครับ แต่เราจะมาลองสร้าง Quiz ดูนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าการสร้าง Quiz นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำถามนะครับ เราก็จะลองใส่คำถามอะไรสักอย่างลงไปนะครับ ครับผมหลังจากที่เราสร้างอ่าคำถามขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับอ่าหรือว่าจะแทรกรูปภาพหรือวิดีโอให้นักเรียนดูด้วยก็ได้นะครับ พอเราสร้างเสร็จแล้วครับ เราก็มากด Save ครับ หลังจากที่เรากด Save and Exit แล้วนะครับ เราก็จะกลับมาที่หน้านี้ครับ พอเวลาเราจะเริ่มสอนออนไลน์นะครับ เราก็มาคลิกที่ Live Participation ครับผม ก็จะเป็นหน้าการสอนนะครับ จะมีโค้ดอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ โค้ดนี้ให้เอาไปให้นักเรียนนะครับ พอนักเรียนได้โค้ดแล้ว เขาก็จะกรอกโค้ดแล้วก็เข้ามาที่ห้องเรียนนะครับ เวลาเราสอนเราก็สอนตามปกติที่เราเตรียมเนื้อหามาเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่า quiz ที่เราได้ทำนะครับ ถ้าเราทำไว้หลายข้อเนี่ยก็จะมีขึ้นมาแสดงผลหลายข้อครับว่า แต่ละข้อนักเรียนคนนี้คนนี้ตอบข้อไหนตอบถูกตอบผิดกี่คนครับผม ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ Nearpod เบื้องต้นนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาสอนใช้อ่าเว็บไซต์อะไรหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ